สวัสดียามเย็นครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับนะ วันนี้ก็ทานข้าวเย็นทุกคนนะ วันนี้มาเร็วหน่อยนะครับนะ นะครับ เพราะว่าน้องๆเขาต้องการเซฟเวลานะครับนะ แล้วเราก็ต้องมาช่วยกันนะครับนะ เพราะว่าน้องๆเขาต้องมีเวลาพักนะครับ แต่ตัวเราช่างมันเถอะ เราโตแล้วนะครับนะ น้องๆเขาต้องมีเวลาลุยแหละนะครับนะ งั้นเราก็ต้องมากินก่อนเขานะครับ อันนี้ก็ได้พะแนงหมูนะครับนะ อันนี้ก็ตลาดอีกแล้วทุกคนนะ ขึ้นตลาดอีกแล้วนะครับ เทเลย ใส่ถุงเลยทุกคนนะครับนะ เพราะว่าเราไม่มีถ้วยนะครับนะ จะใส่จานน้องก็ไม่ดีนะ เพราะว่าน้องๆเขาไม่กินหมูนะครับนะ นะครับ ได้กลิ่นหมูหน่อยเดี๋ยวเขาจะบ่นให้เรานะครับ น้องๆคนไทยเป็นอิสลามทั้งนั้นเลยนะครับนะ เราต้องระวังหน่อยนะครับนะ ว่าเขาเคร่งศาสนาเขามากนะครับ มาทุกคนกินข้าว โอ้ เลยขอบคุณมากเลยนะพี่น้อง แล้วก็แบบกินง่ายอยู่ง่ายสบายลุงโอนะ กินเพื่ออยู่นะครับนะทุกคน ได้มา มาข้าวเนาะ
อ่ะ กินเลย
ใส่ถุงกินมาเนี่ย ไม่เอาถ้วยมา
นี่กาแฟนี่พี่ แต่ต้องเอาอันนั้นอ่ะ
ช้อนส้อม
นี่เอาอันนี้นะ ไอ้กล่องอันนั้นอ่ะ แต่ยากเนอะ
เราต้มน้ำ ต้มน้ำเสร็จแล้วก็แช่ไว้นานๆ หน่อย โอ้ ระวัง ระวัง อากาศเริ่มอุ่นขึ้นแล้วทุกคนนะครับนะ คาดว่าคงจะร้อนขึ้นเรื่อยๆ นะครับนะ ในกรุงเทพนะ เราต้องเตรียมรับมือกับสภาพอากาศให้ดีนะครับนะ ช่วงเวลาทุกคนก็ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม